เทศสารคาม
เวลาเข้ามาเราก็
สวัสดีคร
คนังามเมืองยโสคนโกเมือง
บทักทายพ่อแม่พี่น้องทางหมาปัก official นะครับผมแล้วก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องทางหมาปักซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจด้วยนะครับ
ไหน ครับ เรียนทานนี่เพิ่นได้ละ
พี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่กันที่งานกองยาววาปี
เอาไว้นะครับมันมวยถัดเพิ่นว่า
กองยาววาปีปทุมนะครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นครั้งแรกของซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้วก็
อันนักมวยเมืองโคราชนักปราชญ์เมืองอุบล คนจนศรีสะเกษขอโทษนะ
ครั้งแรกของหมาปักเองนะครับที่ได้มางาน
นักเทศสารคามคนงามเมืองยโสคนโกเมืองพิมาย
นี้นะครับเป็นบรรยากาศแบบ กำลังเขาเพิ่น
ค้าขายเมืองขอนแก่นดินแดนเสียงแคนเมืองลำพูนครับอันนี้คือสโลแกนตั้งแต่
ทางนี้ก็เป็นลานกองยาวนะครับผมแล้วก็ ทางนี้ก็จะเป็น หน้าฮ้านซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับหันหน้าปะทะกันเลยครับตอนกลางวันชมกองยาวแล้วก็ตอนกลางคืนชมซานเล้าบันเทิงศิลป์ต่อนะครับ
ดึกดำบรรพ์เนาะครับเนาะ ได้ศึกษากับครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ
แล้วตอนนี้ก็
ครับเมืองวาปีเฮานี่ครับเป็นบ่อเกิดแห่งกองยาวเนาะครับเนาะ
เพื่อนก็กำลังแข่งขันประชันกันอย่างดุเดือดเลยนะครับผมทางไหนก็จะเป็น
ที่สืบทอดมาจากตั้งแต่ต้นที่แรกคือหลวงปู่แพง
อัฒจันทร์ ให้แบบ ชมอย่างใกล้ชิดนะครับอุ้ย
ครับหลวงปู่แพงอยู่บ้านโนนใหญ่นี่ครับ
เคยเห็นแต่ในแบบคลิป TikTok คลิปอีหยังจังซี่แหมเขาเจ้าแบบ
บัดนี้ มีผู้สืบมาอีกคือหลวงปู่ใจหรือว่า
เขาเจ้ามาแข่งโปงลางโอ้โปงลางคนนะเขาเจ้ามาแข่งกลองยาวกันเคยเห็นแต่ใน TikTok ในเฟซที่เขาแบบแชร์กันเป็นคลิปๆนะครับ
พระครูพิทักษ์ปฐมเจตเจ้าคณะตำบลวัวบานะครับสืบทอดต่อไปแล้วก็มีผู้
ยังบ่เคยมาเห็นแบบ
เฒ่าสองคู่หนึ่งใจสิงครับเป็นเกี่ยวกัน
สถานการณ์จริง ๆเลยนะครับวันนี้ได้มา
มาเรียนนำปู่แพง
เยี่ยมเยือนแล้วนะครับ ผมงานกลองยาววาปีปทุม
แล้วก็มาเรียนนำหลวงปู่ใจ
จังหวัดมหาสารคามครับผมสำหรับ
คนผู้นั้นชื่อว่าคุณพ่อใหญ่นิดประสงค์คติ อยู่เวียงวาปีนะครับบ้านหนองผือใหญ่แล้วก็ล่นไปทางรอยเอ็ดครับไปอยู่ทางบ้านหนองคุ้มดิน
<laughs> มรสพโอ้ สำหรับมหรสพสมโภชตอนเย็นนะครับผมเป็นทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับผมเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมา
ตำบลหนองแวงพ่วงอำเภอศรีสมเด็จครับ เซี่ยวผู้หนึ่งตกมาอยู่เมืองวาปีครับชื่อว่าพ่อใหญ่เทียงนะครับพ่อใหญ่เทียง
ชมหมอลำกันได้นะครับตอนเย็นมามวนมาซื้อน้ำกันเด้อส่วนยามกลางเว็นกะ
ได้สืบทอดครับ และที่นี่กองยาวแต่ละคณะนะครับสิมีพระคุณเจ้าเพิ่น
มา ชมกองยาวได้นะครับ
อุปถัมภ์อยู่ทุกคณะด้วยครับที่มาตีอยู่มื้อนี้
ตอนนี้ก็มี รอบๆอันนี้เป็นลานกองยาวนะครับ
ในฉะนั้นแล้วนะครับ พระคุณเจ้าเพิ่นสิ
ลานเพลินเรียกว่าลานเพลิน
ปีขี้แห้วบ่เป็นเรื่องผิดศีลนี่ครับแต่สมัยก่อนเนี่ยพระ
รอบๆก็สิเป็น ของดีบ่
ธุดงค์เพิ่นครับพระอรหันต์
ของดีแต่ละอำเภออำเภอตำบลตำบลนะครับผม
ไปเข้าถ้ำเข้าเหว แล้วก็ออกมาครับ
มาโชว์กัน
มาต้มน้ำห้อนอยู่ปากถ้ำแม่แต่ต้มน้ำห้อนพดปับอยู่นี่ครับ
เป็นอีกงานหนึ่งที่ เป็น
นั่งสมาธิก็ยังกระดิกแขนกระดิกขาด้วยครับในพระอรหันต์นะครับว่าผิดศีลนะครับ
งานวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งของวาปีปทุมมหาสารคามที่ให้ทุกๆอำเภอทุกๆตำบลนะครับได้มาแบบ
ต้มน้ำห้อนเพราะมันมีดนตรีอยู่ใน
มาพบมาพ้อกันแล้วก็มาประชันแข่งขันกันนะครับผมเอาเรียกได้ว่าเอาของดีมาสู่กันนะครับพี่น้องปะเดี๋ยวตอนนี้ก็สิเดี๋ยวสิกลับกล้องหลังให้เบิ่งนะครับว่าสิเป็นจังได
หัวใจนะครับ มิฉะนั้นแล้วทางครูบาอาจารย์เพิ่น นำคณะลูกศิษย์เพิ่นนะครับ มาแข่งขันในเมื่อนี้เพิ่นขึ้นบนเวที่
นี ชมเต็มๆนะครับผม
ให้ได้เห็นนะครับเนาะ บ่เป็นเรื่องผิดศีลหรอกครับโคจรบ่เป็นโคจรกับบ่ผิดศีลเด้อ
ลานเพลินประชันกลองยาวนะครับ
ท่านแม่ครูก็ดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีนะครับ
ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง เพิ่งเคยมาเป็นเทื่อแรกมาเว้าอีกก่อน
เพิ่นสิปีดสิเลี้ยวกับบ่ผิดศีลดอกอาจารย์ไงนะ จะสว่าโอ้สาธุเลย
ทางนี้ก็
ครับอันนี้ตามสโลแกนมีสโลแกนหนึ่งนะครับ
เวทีเราก็กำลัง
ที
ตั้งนะครับผ่มวันนี้ลงเวทีได้เต็มเลยนะครับ
แก่บ่ได้ก็คือศรีสะเกษ ครับ
ลงเวทีได้เต็ม
จนใจเมืองคนจนศรีสะเกษอันนี้สิแปลฟังบ่ฮะ
รูปแบบ
บ่แมนครับบ่แมนแมนอีหลีนี่แม่คนจนที่กันนี่เพิ่นทองบทเวทมนต์คนคาถา
เดี๋ยว สิพาไปย่าง เบิ่งนะครับว่าของซื้อของขายของกินของใช้มี
ทองหนังงัวหนังควายนี่ครับ อยู่หน้าเฮานี่
หลายบ่มีอีหยังแหน่นะครับผมปะไปซื้อของกินกัน
ลอยเข้าไปสู ท้องคนใดนะครับเพิ่นได้เสกให้น้อยๆซ้ำเส้นผมนี่ครับปิ้วเข้าไปได้ท้องครับเพิ่นจังว่ามีแต่นั้นแล้วแต่ยืนเพิ่นขาคนกับไข่
แล้วก็โมจินะครับ
2 บาท 3 บาทต่อมาเนี่ยมันค่าย2 ล้าน
บรรยากาศครึกครื้นนะครับทุกคน
3 ล้านนี่ครับ หาคนน่ะ
มาฮอดตั้งแต่
ก็เลย
รถบัสมาฮอดงานก็แม่นได้ยินเสียงกลองยาวตุบปึ้งตุบปึ้งตุบปึ้งแล้วนะครับ
เกิดกินไข้เกินนะครับถ้ากินไข้เกินรักษาบ่ได้ก็เลยเป็นเปรตเป่าโค้งผีกระเสียกระสือนะครับกระหังพอดีมันไปตามสายเลือดนะครับมันไปตามสายเลือดมานี่ก็เลยจนใจมันเอาออกบ่ได้พ่อแม่ผู้ยาตายายตายลูกหลานก็สืบต่อครับมีแต่จะได้จนครับคนจนศรีสะเกษครับนี่คือสโลแกนนี่แม่นจริงๆนะครับนักมวยเอาเงินพ่อร้อย
ไปสิพาไป ซื้อของกินนะครับ
ไม่ได้ภาพเบิ่งพลังหานเนี่ยพี่น้อง
ผม
ศิลปินเฮาก็ออกมาถ่ายรูปเอิร์ดออกมา ให้ยังลูกให้กันได้ยังกิน
โอ้ยอยากกินไส้กรอกอันเนี้ย
ที่หน่วยบริการของเรานะครับ
ไส้กรอกอันเนี้ย
รับรองว่าท่านจะต้องติดใจ
เราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก่อน
ขวาดีซ้ายไล่
ใช่
ที่เราคัดพิเศษเพราะเนื้อมะพร้าวอ่อน
ขวาดีซ้ายไล่ก็ไปซ้าย อุ้ยอยากกลับกล้องหลังถ่ายอ่ะ
งานใหญ่มากๆเลยนะคะงานใหญ่แห้ง แบบใหญ่ข้างคุณกับมี่
ก็งานประจำอำเภอเลยอ่ะ เป็นงานประจำปีงานใหญ่งานหนึ่งเลยนะครับผมของวาปีปทุมนะทุกคน ตอนนี้ก็เลยบ่รู้เลยว่าสิกินอิหยังมันหลายบักคัก
อาหารอีสานนั้นมีเมนูหลายอย่าง
ก็สิบ่หวิดปิ้งไก่ปิ้งหยัง เราต้องถ่ายมุมนี้เราจะได้ไม่เห็นหน้าคน
นี่อะไรอ่ะ ยอเหรอ
ปลายอ
อ๋อ เอื้อนแต่เขาอยากอายเนาะ
แลนเดอร์เป็นข่อย
อุ้ยอันนี้
มักพริกแหม
เดี๋ยววนกลับมาก็แล้วกันนะครับ จะได้กลับมาไหม
อุ้ยปลาน้อยๆนี่บ่เคยเห็น
อุ้ยแมงแมง ปลาซิวอ้าวเหรอ
<laughs> อ้าว
ปลาซิวมันแบบว่าอบอ้าวเอา อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
มะม่วงเบาก็น่ากินนะแต่ว่าห้องน้ำแบบไกล
พี่คิดว่าเขาไม่ปิดนะ
ไม่ปิดแต่ว่าเราจะออกไปยาก
ใช่อยู่
ไม่อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ
ก็แฝงตัวเอา
แฝงตัวอุ้ยเคสยาดมพี่โม เคสยาดมแบบเบล เราคือมายืนเอาแส่ตีขาเจ้าของจังซี่อยู่หน้าร้านไผสิเข้าร้านเรา
เออนะ
นั่น นั่น คือสิตีเขาเนี่ยแหมไผสิกล้าเข้าร้าน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเราไปดูกองยาวก่อนไหม
เอ้ย
เริ่มไป อุ้ย กล่องจุ่มที่เราใฝ่ฝันนะครับ แต่ว่าหน้างานมันน่าจะแพงแต่ว่าเขายังไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อ
เขายังบ่ขึ้น
ยังไม่มาหรอ
เออ
เออพี่น้องไปจามแห้งเดี๋ยวก่อนขออนุญาตลง ลาคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยว
โอเคนะครับทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวไปหาย่าง จับจ่ายใช้สอยซื้อของกินตุนไว้กินตอนเย็นกันนะครับผม เดี๋ยวถ่ายไปมันสิไปติดหน้าเพิ่นผู้อื่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิฟ้องนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมีเหตุการณ์อิหยังขึ้นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตพี่น้องเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย